ผมได้ยินมันบ่นว่ามันอยากกินหมูหันบังโจ้แน่นอนครับผมรักน้องคนนี้มากผมจะพาบังโจ้ไปหันให้มันกินถึงที่เลย
สั่งผมมา30 ตัว
เฮ้ย
สุดท้ายปิดเครื่องไปรับสายผมเลย
อย่าไปมองตอนที่เขาสำเร็จแล้ว ต้องให้มองตอนที่เขาลำบากด้วยนะวันนี้ผมเอาหมูหันมาให้กินถึงที่เลย
ปีนนะลูก
และนี่คือจุดชมวิวของบ้านเขานะจัดมาถึงที่เลย
ไม่บอกขนาดจะได้อดข้าวสักวัน
อดข้าวเลยเหรอ่ะ ไหนใครมารอดูกูขอเสียงหน่อยดิ อันนี้ทำอะไรอ่ะพี่
นี่เราก็แต่ง
ทำเท้า
เราตัดขาออกเวลาย่างมันจะ ไปติดเตาไงเราก็
อ๋อต้องเลาะขาออกนะ
แล้วเดี๋ยวนี่เราจะเอาพวกขาพวกเศษกระดูกเนื้อที่เหลือไปต้มยำอีก
อ๋อนี่ได้ต้มยำ
ใช่ใช่
ใช้ได้ทุกส่วน
ใช้ได้ทุกส่วนนะ
ใครไม่มีที่บ้านมาที่บ้านได้นะที่บ้านผมวันหนึ่งเป็นกระสอบอ่ะ
โอ้นี่นะ
ผมทิ้งหมดเลยบางทีแบบ เจอคนที่เขาไม่ค่อยนั่นผมก็ให้เขาไปฟรีๆใครอยากกินก็มาเอาฟรีๆแล้ว
ครับ
ตอนว่านี่จะกินไหม
แกเป็นคนที่แบบว่าถ้าเห็นอะไรทำสดๆเลยมันก็
พี่เบิร์ดนะ
หัวใจเบาบาง
เดี๋ยว พี่เบิร์ดเขาบอกนะฮะเขาเป็นคนที่แบบถ้าเห็นอะไรทำ
ต่อหน้า
สดๆจะไม่ค่อยกล้ากินนะเพราะว่าอะไรนะ
วันนั้นจะต้มไก่ให้เรากินบอก แล้วจะทำยังไงบอกเดี๋ยวผมต้องไปไอ้นี่มันก่อนไปเชือดมันก่อนบอกอย่าให้นี้เห็นแล้วกันอย่าให้นี้เห็นแล้วกัน
คือจริงๆหน้าตาน่ากินแบบน่ากินศพเด็กน่ากินศพเด็กด้วยอะไร
แล้วแดกศพเด็กไปแล้ว
ไม่ได้อยู่เผ่าเมาลีนุ้ย
อันนี้ก็ต้องบ้างก่อนนะเพราะว่าให้รสชาติมันเข้าเนื้อ เสียบ การเสียบนี่ต้องเสียบอยู่บนกระดูกใช่ไหมพี่ใต้กระดูก ใต้กระดูกเพื่อยึดขาทั้งสี่ข้างมันไว้ นะครับ นี่
เสียบเป็นว่าวเลย
แต่มันต้องขึงให้ตึงนะต้องไม่ตึงกันหนังมันจะไม่กรอบ
อ๋อถ้าไม่ตึงหนังไม่กรอบ
มันก็จะเนี่ยมันจะย่นลงมาอย่างนี้
คือแบบถ้าเกิดว่าจะเอา feel เงี้ยรวมค่า
อ๋อถ้าเป็นงานนี้ก็มีค่านอกสถานที่ 1,500 แล้วก็ค่าน้ำมันต่างหาก
คือมาย่างอย่างนี้เลย
มาให้ถึงบ้านเลยครับไม่ไกลอะไรเงี้ย
ล่าสุดออกข่าวด้วยนะล่าสุด ออกข่าวจริงๆข่าวนะข่าวไปออกว่าเป็น
มีช่อง
ธุรกิจที่สวนกระแสโควิด
ช่อง8แล้วล่าสุดออกข่าวสด
ใช่
ใช่แต่เป็น
ตอนที่ไปส่งม้าตอนที่ไปส่งม้า
แต่เป็นคลิปเดียว
อันนั้น หมูพี่ไม่มา ไฟไม่ต้องพอดีด้วยไหม อันนี้เขาเป็นคนที่แบบชอบก่อไฟ
ใช่ครับ
เสื้อก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าแบบว่ามันต้องมีไฟติดหน่อยนึงนะฮะถ้าไฟไม่ติดมันก็จะไม่ถึงมันก็จะไม่ถึง นี่มันต้องใช้ความเพลินนะเราจะใจร้อนไม่ได้อ๋อต้องกินน้ำเติมกันบ่อย เพลินไง
ไม่อากาศมันร้อนแล้วอยู่หน้าเตามันร้อนคอแห้งเลยกินต้องกินน้ำ นี่ครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
หนังกรอบนะ
กรอบกรอบทั้งตัว แล้วดูเนื้อดูเนื้อครับเนื้อมันจะฉ่ำอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นป่ะจะสุกแห้งหมดเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะมีน้ำหมักปลาเชงทาอีกที
น้ำหมักปลาเชงนะสูตรลับสูตรลับ
อันนี้สูตรลับนะครับ
สูตรลับเฉพาะ
ใช่ครับ
บังโจ้หมูหันเท่านั้น
มีเราเจ้าเดียวที่เอาน้ำหมักปลาเชงมาใช้
นะฮะ
กินหอมไหม
กินหอม
นี่ถ้าในกล้องได้กินนะ
โอ้โหใช่ครับ
ท้องร้องแน่
กินเนี่ยใช้ได้เลย Let's go
เฮ้ยนู่นพุ่งไปนู่น
สไลด์ว่ะ
สไลด์
ลงในหญ้านู่น
ไม่ใช่หมูหันแล้วหมูสไลด์
เอาทีนี้ก็ต้องมีดนะพี่
ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีใครกินคนแรกอ่ะ
หิวใช่ไหม อยากให้ลองชิมแบบหนังเปล่าๆก่อน
มียิ้มด้วย
นี่ป่ะ
ลองรีบลองโตมาปูพี่เบิร์ดมา
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
เฮ้ยอร่อยนี่
จองอันนี้ไปแล้ว
ยังไม่กินเลยบอก
ทีละคนนะทีละคนนะ
เอาแต่หนังอะเอาแต่อันนี้
พี่
เบิร์ดก่อนพี่เบิร์ด
เดี๋ยวพี่เบิร์ดก่อนพี่เบิร์ดก่อนพี่เบิร์ดชิมเลยพี่
จิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มสองอย่างเลย
สองอย่างมันจะ
บอลมาแล้ว
คือต้องจิ้มยังไง
จิ้มสองอย่างจิ้มสองอย่างจิ้มสองอย่าง
ดูความกรอบ
เป็นไงพี่
แต่เอาแต่หนังนะ
พี่อร่อยจริงปูเอาสิ เร็ว โอ้ไง
เจ้าหมู
โอ้โหเป็นไง
นี่ตรงนี้จะอร่อยปู
ข้าง
ได้ลองไง
เอาดิมา
กำลัง
มา
อร่อยจริง
อร่อยจริง
โอ้ยร้อนพี่แห้ง
นี่
เฮ้ยอย่าแหกบ่อยลูกสาวนะมึง
หนังกรอบกรอบ
พี่เบิร์ดเอากิน
พี่เบิร์ดเอาเลยพี่
เดี๋ยวก่อน
เป็นไงครับ
เบิร์ด กินแล้วมันต้องจิ้มสองอย่างพี่จิ้มซีฟู้ดด้วยจิ้มหวานด้วยมันจะตัดกันครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าอันนี้ลูกค้าทุกคนที่กินมาเขาจะบอกเลยว่า ให้จิ้มสองอย่างบางคนเขาเทผสมเลย
นี่คนกินเป็นนี่
นี่คนกินเป็นนี่กินหู
กินหูกินหาง
พี่เบิร์ดดูหน้าพี่เบิร์ดหน่อย
เป็นไง
เดี๋ยวดิ
กินนึง
คนไม่ยังจะหามืออยู่เนี่ยมันอีก
พี่มานี่เลย
นี่ยังอยู่
มันไม่ได้กรอบแบบกรอบแข็งอ่ะมันกรอบแล้วมันละลายในปาก ที่กินนะหนูกว่าจะทำน้ำแลกเกอร์
อร่อยกรอบจัด
แต่ฟันไหม
เอ้า
พี่ตั้มยังไม่ได้ลองเลยพี่ตั้มลองเลยพี่
คำเดียวคำเดียวอร่อย
เฮ้ยมันแปลกๆเฮ้ยมันแปลกๆ โอ้โหวาซาบิ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเดี๋ยว
มันจะตายแทนผมละ
อ่ะวาซาบิบิ๊กบิ๊ก โอ้โห
หวานวาซา
โอ้ยแข็งว่ะไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ยวาซาบิขึ้นหัว ขึ้นหัว ขึ้นหัว
มาเร็ว ลองกิน
ลองกินนี้
ป้อนกลับเรามีอันนึงเราป้อนกลับสิก็อร่อยไหม
ตรงนี้อร่อย
ตรงนี้อร่อยครับ
กินน้ำนี้ก็อร่อยนะ
ใช่
อร่อยน้ำนิ่งเดียวก็อร่อย
เอาแล้วเรากินน้ำหนักแล้วเนื้อไปให้ใครกินอ่ะ
ไม่เนื้อกินได้พี่
เนี่ยไอ้มันสุกทั้งตัวเลยแล้วก็ฉีกเนื้อกินได้เลย
เธอลองตัดเนื้อสันไปให้
ยังไม่ได้กิน เปล่าเลย
ที่ดังแรงๆกรอบมากปวดเนาะ
ใช่ครับเนี่ยมันสุกทั้งตัวเลยครับ
ตอนแรกนัดจะกลับวันนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่
อยากจะย้ายป่านี้ไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร ไปปลูกบ้าน ให้สวยงาม เพื่อไกลจากคนใจสาม ใจดวงนี้ แสนบอบช้ำอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ ไม่เอาแล้วขอพอทีจะย้ายป่านี้
เอามาหานี่ทำไง
อ่ะแล้วก็โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคน นะก็บอกเลยว่ายังรักเสมอ น้องทุกคนนะฮะ ลาไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นอบอวลไปด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ไปนู่นไม่มีคนรู้พี่เดี๋ยวหนูพาไปอยู่
มันรู้ดิ มันรู้ดิ
เอาดิเอาดิ
ไหนใครมารอดูกูขอเสียงหน่อยดิ